เขาบอกว่าเนี่ยนะครับมีเพื่อนกันเนี่ยนะเพื่อนรักกันเนี่ยนะ แทงกันตายสาเหตุเพราะว่าเนี่ย คนแทงเนี่ยไปขอเงินคนตาย20 บาทคนตายไม่ให้ ก็เลยเนี่ยทะเลาะกันชกต่อยกันสุดท้ายเนี่ยเอามีดแทงกันนะ โดยเหตุเกิดตอนประมาณ 1:30 ที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองชลบุรี เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ที่ซอย 7 ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี โดยพบนายนิรันดร์แจ่มแจ้งอายุ 43 ถูกมีดแทงเข้าไหปลาร้าด้านซ้ายนะครับก็พยายามจะช่วยเหลือชีวิตนะแต่สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตลงนะครับ ต่อมาไปตามจับตัวมือแทงได้ที่บริเวณตลาดใหม่ตำบลมะขามหย่งนะฮะซึ่งอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 5 กิโลเมตร คนก่อเหตุชื่อสราวุธเลขาวิจิตรอายุ 45 ปีเป็นเพื่อนกันกับผู้ตายนี่แหละครับ นางรัตนาซึ่งเป็นญาติผู้ตายแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุบอกว่า นายสราวุธ ได้มาขอเงินผู้ตาย 20 บาทผู้ตายไม่ให้นะบอกไม่มีเงินให้ทำให้สราวุธไม่พอใจมีปากเสียงแล้วก็ชกต่อยจากนั้นสราวุธก็ชักมีดออกมาแทงผู้ตาย1ครั้งก่อนจะวิ่งหลบหนีนะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
คนก่อเหตุอ่ะเขาเดินมาขอตังค์20 บาท แล้วเหมือนคนตายเขาบอกว่ามาขออะไร20 บาท เหมือนประมาณว่าเขาปฏิเสธเพราะเขาไม่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วทางนู้นเขาก็บอกเขาก็ปรี่เข้ามาเหมือนเขาโมโหที่ว่าขอแล้วไม่ได้ตังค์อยู่ๆเขาก็ต่อยกันเรานึกว่าเขาต่อยกันคนละหมัดอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าเขาจะแทงอ่ะ มารู้อีกทีตอนเขาลงไปนั่งแล้วเขาก็ กำที่คอเงี้ยแล้วเราเห็นเลือดไงเขาเป็นเพื่อนกันธรรมดาเห็น เจอกันเขาก็คุยกันดีนะแต่รอบนอกเราไม่รู้นะว่าเขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าแต่เท่าที่เราเห็นนะคือเขาคุยกันดี เขาก็ต่อยกันเรานึกว่าเขาต่อย
ขณะที่นายสราวุธหลังจากถูกจับก็รับ
แทง
ว่าตัวเองนั้นเอามีดแทงจริง
ไม่รู้อีกทีตอนเขา
โดยตั้งใจมาขอเงิน 20 บาทแต่เพื่อนไม่ให้ก็เลยโมโหประกอบกับที่ผ่านมา มักจะถูกผู้ตายด่าทอต่อว่าแล้วก็ชอบเอาเรื่องที่เขามาขอเงินเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟัง ทำให้มีปากเสียงชกต่อยกัน เขาบอกเขาสู้ไม่ไหวฮะก็เลยชักมีดแทงเพื่อนจนกระทั่งเสียชีวิตเลยนะครับ
ครับ